วันนี้ผมจะมารับหลานผมนะครับที่พารากอนนะครับ แล้วก็พาหลานไปกินข้าวหน่อยคาเฟ่นะครับ พร้อมเพื่อนคนหนึ่งนะครับ แต่หลานทุกคนนะครับต้องเรียกพี่หมด
เนี่ยนะ
ห้ามไม่ใครเรียกนะเด็ดขาด
พี่นิกกี้ครับพี่นิกกี้
เมื่อกี้พาหลานอายุ สิบหก นะครับ มากินข้าวนะครับ เดี๋ยวจะไปเจอหลานรัก นะครับ อีกหนึ่งคนนะครับ อีกคนหนึ่งประมาณสองเดือน <laughs> ทำไมอ้วนอ่ะ ตอนเกิดมาจมูกโด่งกว่านี้นะ
โธ่เอ้ย
แก้ม โอ้ อะไรอ่ะ
ไปว่าเขาไง
สวัสดีครับ FC ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการแชร์โลมานะครับปีละครั้ง FC ถ่ายเฉพาะคนที่อยากถ่ายนะครับ อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับหลานผมเองนะครับ FC เป็นหลานแบบ หลานแท้ๆเลยอ่ะเป็นลูกของลูกพี่ลูกน้องดีกว่า ชื่อว่าน้องอายนะครับ บ้านผมบ้านเดียวชายล้วน แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่บ้านผมอะบ้านพี่บ้านน้าบ้านอะไรเงี้ย ผู้หญิงจะเยอะ คือเรื่องของเรื่องคือน้องอายเนี่ยเขาไลฟ์ TikTok แล้วก็มี มีแก๊งเพื่อนเขาเขาบอกว่าไอ้ผมเนี่ยพาเที่ยวหน่อยนะครับ ซึ่งน้องอายุ สิบหก นะครับ จะพาไปเที่ยวแบบไปเที่ยวตอนกลางคืนก็เที่ยวไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องรออายุ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ก่อนนะครับ ก็เลยวันนี้ผมจะมารับหลานผมนะครับที่ พารากอนนะครับ แล้วก็พาหลานไปกินข้าวหน่อยคาเฟ่นะครับ พร้อมเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็มีน้องอายนะครับ กับน้องมารินนะครับ โอเค เดี๋ยวไปรับหลานก่อนนะครับ FC ผมชอบฟังเพลงจีนมาก FC เดี๋ยวนี้ชอบมากไปเลยไม่รู้ ชอบฟังแต่เพลงจีน ตอนนี้อายุผม สามสิบห้า FC เริ่มแบบไอ้นี่ละตื่นเก้าโมงเช้านะครับ สิบโมงเช้าเนี่ยนะไปกายภาพบำบัด ผมคนที่ทำงานก็เยอะ เที่ยวก็เยอะ ดื่มก็เยอะนะครับ แล้วบางทีเราคิดว่าเราแบบว่าแข็งแรงอะไรเงี้ย แต่ว่าร่างกายเรารับไม่ไหวนะครับ สรุปว่าเมื่อเช้าเนี่ยไปกายภาพบำบัดนะครับ เป็น Bell's palsy อ่อนๆ ซึ่งถ้าเกิดใครติดตามผมเนี่ยก็จะรู้ละ ผมเป็น Bell's palsy อ่อนๆมาตั้งนานละ ก็คือกล้ามเนื้อหน้ามันไม่เท่ากัน มันจะเป็นแบบกล้ามเนื้ออ่อนแรงครึ่งซีกนะครับ จะเป็นแค่แบบนิดเดียวนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยก็ไปไปกายภาพบำบัดมา แล้วก็พอตอนเที่ยงก็ ออกกำลังกายนะครับ ฟิตเนสครับ แล้วก็นี่ก็มารับหลาน แต่ผมเนี่ยจะให้หลานทุกคนเนี่ยห้ามเรียกผมว่าอานะครับ ทุกคนต้องเรียกผมว่าพี่หมด ไม่ได้ ไม่อยากเป็นอา อยากเป็นพี่ ก็เลยหลานผมทุกคนนะครับจะเรียกผมว่าพี่หมด โอเค น่าใช้เวลาสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะไปพารากอน เวลาผ่านไปไวมาก FC นี่ผมไม่ได้ถ่ายแชร์โลมามานานมากแล้วเนี่ย ไม่ได้ถ่ายนานจนแบบ ไม่รู้เลยว่า อี พี สุดท้ายคือใคร มีใครเคยดูแชร์โลมามาตั้งแต่ อี พี แรกมั่ง FC ตั้งแต่ อี พี แรกตั้งแต่ถ่ายกับมาริโอนะครับเมื่อสักประมาณสักห้าหกปีที่แล้วผมว่า มีใครดู อี พี แรกมั่งนะครับช่วยเม้นบอกหน่อยครับผมอยากรู้ว่า top three นะครับในใจของ FC นะครับที่ดูแชร์โลมามานะครับสาม อี พี คือใครบ้างนะครับฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับใครคอมเมนต์แสดงว่า คนไม่ได้สคริปต์นะครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวรับหลานนะครับ
โอเคค่ะพี่นิกกี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มารับหลานแล้วนะครับ FC สวัสดีจ้ามารีนแต่หลานทุกคนนะครับต้องเรียกพี่หมด
นี่ค่ะนะ
ห้ามให้ใครเรียกนะเด็ดขาด
พี่นิกกี้ค่ะพี่นิกกี้
เอานะครับเดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะครับหลานกับเพื่อนหลานนะครับน้องอายกับมารีนนะครับสวัสดีจ้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอายอายุเท่าไหร่แล้วบอกพี่ๆหน่อย F FC หน่อย
หนูอายุสิบหกค่ะเดี๋ยวสิบเจ็ดปลายปีนี้
สิบหกเรียนอยู่ที่ไหนน้องอายตอนนี้
เรียนอยู่เอ่อ by เชียงใหม่ International School ค่ะ
โอ้อยู่เชียงใหม่เหรอ
ใช่แล้ว
อ้าวแล้วมารีนนะ
เอ่ออยู่ ไอ เอส บี ค่ะ
เฮ้ยพี่มีเพื่อนอยู่ ไอ เอส บี ด้วยนะแต่โตโตหน่อยนะอายุแบบยี่สิบแปด
จริงเหรอคะ
ยี่สิบเก้าอ่ะ
อ๋อ
เอาวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาเด็กๆนะครับเที่ยวหนึ่งวันนะครับอยากไปไหนไปฟรานเลยไหมหรือว่าอยากลองไปกินกาแฟตรงไอ้นี่ก่อนเคมเพนสกี้
ไปไหนก็ได้เลยค่ะ
เอาไงเพราะต้องกลับกลับบ้านหกโมงเย็น
แล้วแต่พี่นิกกี้ หนูไม่รู้หนูไม่รู้ที่เดี๋ยวหนูบอกแม่ให้ก็ได้เพราะว่าทุกอย่างมันเริ่มช้านิดนึง
อ๋อเอาแล้วน้องอายรู้จักกับมารีนได้ ได้ไงอ่ะ
ผ่านพ็อปปี้
ป๊อปปี้อะค่ะ
อ๋อป๊อปปี้แล้วแล้วป๊อปปี้เขาเป็นเด็กที่ไหนอ่ะ
ใช่ ป๊อปปี้มาอยู่ ซี เอ็ม ไอ เอส ค่ะเชียงใหม่
แต่พูดเก่งนะป๊อปปี้อ่ะ
แต่ว่า ใช่โอ้โหป๊อปปี้พูดเก่งมากค่ะพูดเก่งกว่าหนูอีก
มาก
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ทักมาทุกวันเลยอ่ะ Can you พี
จริงเหรอ
เค with me
Yeah
Can you พี เค with me tonight
I told you.
I didn't know about that ทุกวันเลยเหรอ
Can you พี เคพี่นิกกี้ Can you พีเค with me
ใช่ทุก
คะ
ก็ก็มี
วัน
โอ้โห
ทักอ่ะ
จริงๆพ็อปปี้ให้หนูโทรหาพี่นิกกี้ด้วย
ใช่ป๊อปปี้บอกว่าให้โทรมาหา
เหรอ ป๊อปปี้อ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อป๊อปปี้อยู่จุฬาแล้วเหรอ
ตอนนี้อยู่บาลักจุฬาค่ะใช่
อ๋อแต่พี่ธาดาก็เรียนจุฬาแล้วป่ะ
ใช่ค่ะได้อยู่ บี บี เอ ค่ะจุฬาเหมือนกันใช่
ใช่ไหม หลานผมนะครับธาดานี่ลูกพี่ติ๊บอ่าน้องอายลูกพี่เติร์ก <laughs> พี่พี่ผมพี่ผม
ใช่ใช่
มารีน
มา
ลูกใคร
มารีลูกใคร พี่อะไร
พี่พี่พี่เอ
พี่เอพ่อชื่อพี่เอเหรอ
พี่เอไม่พ่อชื่อพี่ออส
พ่อพ่อ
ลูกใครคือพี่เอ
พี่เอคือคุณแม่ไง
โอ
อ๋ออ๋อ้แม่ชื่อพี่เอแต่แต่แต่พ่อชื่อพี่ออส
โอเคโอเคโอเค
ใช่ค่ะ
พี่ออสอายุ
อืม
เท่าไหร่ละ <laughs> พี่ออส พี่ออส
very old แล้วอ่ะ
เท่าไหร่ละพี่ออส
หกสิบ
โอ้โห
ฮะจริงป่ะ
จริงๆสิบจะสิบเจ็ดแล้ว
พี่ออสหกสิบแล้วหนูอ่ะสิบเจ็ด โอ้อ๋อคุณอาสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอาคุณอาออสตอนหนุ่มๆชื่อออสตอนโตชื่อกบป่ะไม่ฮะ
ไม่
แรงมาก
แกล้งแกล้งแกล้งมาโอเค ยังไงดีเด็กๆอยากไปไปฟานเลยไหมหรือว่าหรือว่าอยากไปซื้อกาแฟไอ้ตรงนี่ก่อนคิมตันก่อนให้เลือก
Anything
ยังไงก็ได้
ใช่
พี่นิกกี้อยากกินกาแฟก่อนไหม
ได้หมดแต่จริงๆไปกินกาแฟที่นี่ก็ได้ที่ฟานก็ได้
โอเคค่ะได้งั้นไปฟัง
งั้นไปฟานเลยนะทีเดียวนะ
โอเคโอเค sure ตอนแรกหนูกลัวหารถพี่นิกกี้ไม่เจอ
อ๋อเพิ่งมาดิ
ใช่
ตอนเช้าไปกายภาพบำบัดมาเดี๋ยวนี้เริ่มแก่ เริ่มแบบว่า หน้าเบี้ยวอ่ะ
ฮะ
โอ้
อืมพออายุเริ่มเยอะน้องไอแบบโรคเยอะเที่ยวเยอะด้วยไง
อ๋อเที่ยวเยอะอันนี้อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหลักเที่ยวเยอะ
เออ ใช่ใช่ใช่ โรคเยอะแล้วก็แบบตามันจะไม่เท่ากันนะตอนเนี้ย
อ๋อหนูเห็นพี่นิกกี้ไปเกาหลีมาอยู่แต่สาวเต็มเลย
ใช
มีมีแต่เพื่อนผู้หญิง
่
เพื่อนผู้หญิง
เพื่อนผู้ชายไม่มี
สักคน
ไม่มีไม่ครบเลยหลานผู้ชายก็ไม่มี
อ๋อจริง
เอาเพราะว่าหลานๆเป็นผู้หญิงหมดไง โอเคให้น้องๆนะครับ สอนพูดภาษาอังกฤษดีกว่านะครับ <laughs> พูดเก่งกว่าน้าทุกคนนะน้าพูดอังกฤษไม่ได้นะน้าพูดอังกฤษไม่ได้นะแต่หลานทุกคนนะครับต้องเรียกพี่หมดห้ามไม่ใครเรียกน้าน้าพูดอังกฤษไม่ได้นะ
พูดคำว่าอะไรคะ เออพูดคำว่าอะไรคะ
Uh, when you finish uh, high school, where you want to study? I
เอ่อ
university.
อ่ะ หนูอยากไปเอ่อ ยู เอ็น เอส ดับเบิลยู ที่ออสเตรเลีย แล้วก็
อ่า
อยากเข้า บี บี เอ หรือว่าบาไซจุฬา
เข้าจุฬาก่อน
ใช่ก็คิดว่าอยากเข้าจุฬาเหมือนกัน
เข้าจุฬาก่อนไอเข้าจุฬาก่อน เอาแล้วทำไมถึงอยากไปเรียนออสเตรเลีย
สิบหก ออสเตรเลียเพราะว่าหนูมีเพื่อนแล้วเพื่อน recommend ไปค่ะมันเป็นใช่มันเป็นที่ที่เอ่อ
เอาเหรอ
business อะค่ะแบบว่ามันดีที่สุดของออสเตรเลียก็คือของ ยู เอ็น เอส ดับเบิลยู
เมืองอะไรอะซิดนีย์เหรอ
เออใช่ค่ะซิดนีย์ซิดนีย์
อ๋ออยากไปหนึ่งอ๋อคือออสเตรเลีย
นิวเซาท์เวลส์ใช่
สองคือสาขาอะไรนะจุฬา
จุฬาบาไซหรือว่า บี บี เอ ค่ะ
อ๋อ บี บี เอจุฬา
ใช่เกี่ยวกับพวกบริหารธุรกิจอะไรแบบ
แล้วทาดาเรียนคณะอะไร
บี บี เอ ค่ะธุรกิจบริหารธุรกิจอินเตอร์
อ๋อถ้าเข้าไปก็เป็นรุ่นน้องทาดาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ก็ดีป่ะได้อยู่ด้วยกันป่ะพี่น้อง
ปีน่าจะหนูเข้าไปดาปีสามอะค่ะตอนนั้นหนูดาน่าจะไปต่างประเทศ
อ๋อ อ่าสามล่ะน้องไอ
มันคืออะไรที่หนูเอื้อมไม่ถึงมากๆอยู่อะไรนะ
คืออะไร
Bath University of Bath ยู เค
อังกฤษเหรอ
Yeah, I really wanna go there.
ไปไปไปอยู่
ใช่หนูอยากรู้มากเลยอะ
อังกฤษแล้วก็เดี๋ยวพอน้าไปเที่ยวก็
ใช่ใช่เดี๋ยวมาหาหนูได้หนูพาเที่ยว
เดี๋ยวพาพาเที่ยวเราน้าน้าเที่ยวบ่อย
โอ้จริงด้วย
เออเดี๋ยวพาเที่ยว
Oh my god โอเคได้งั้นพี่นิกกี้พาหนูเที่ยวพอ
ที เอส คิว นะไทยสแควร์ มันเป็นมันเป็นผับผับเป็นข้างบนเป็นร้านอาหารใช่ป่ะ
โอ้โอ้ตอนนั้นหนูอายุถึงแล้วไง
ถึงแล้ว
Damn โอเค
อ่าถึงแล้วแล้วก็น้าเที่ยวตั้งแต่เด็กแล้ว
โอเค
จนทุกวันนี้
โอ้
รุ่นที่น้าเที่ยวเรียนจบกันมาเลิกเที่ยวหมดแล้วเรียนจบกันมาเลิกเที่ยวหมดแล้วน้ายังเที่ยวอยู่เลยแล้วคือยังยังไงแล้วทีนี้ถ้าเข้าจุฬาได้ก็อยู่จุฬาอย่างนี้เหรอ
โอ้ โอ้ ใช่ค่ะแบบที่หนึ่งเคยคือหนูอยากเข้าจุฬาเพราะหนูอยากแบบ build connection ในไทยก่อน
ก็เรียนตรีที่ไทยก่อนบ้างแล้วค่อยไปเรียนโทเมืองนอกไหมล่ะเพราะเดี๋ยวเพื่อนไม่มีป่ะ
คิดอยู่เหมือนใช่ใช่ใช่คิดอยู่เหมือนกันใช่แบบนั้นเลย
ใช่ไหม เออเพราะส่วนใหญ่เขาก็ต้องเรียนตรีที่ไทยก่อนป่ะ
yeah ใช่ใช่
แล้วค่อยไปต่อโทนะ
เหมือนเหมือนพี่เจษเลยใช่
เนาะ
ใช่ค่ะ
หนูล่ะมารีนอยากเรียนที่ไหนน้องมหาลัย
อยากเข้าเอ็นวาย ยู ค่ะ เอ็นวาย
นิวยอร์กเหรอ
ยู ใช่ค่ะนิวยอร์ก
ว้าว
โหคณะอะไรอ่ะ
แล้วก็ เอ่อ Stern Business Marketing ค่ะ
อ๋ออันที่สองอ่ะ
แล้วก็ Parsons อยู่นิวยอร์กเหมือนกันค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วสามอ่ะ
แล้วก็จุฬาค่ะ
อาจุฬา
Oh yeah จุฬา
บี บี เอ
สรุปอยู่อยู่จุฬาหมดแน่เลยพี่ว่า
บี บี เอ แต่มารีนน่าจะไปน่าจะไปต่อที่อเมริกาแน่เลย
จริงเหรอมารีนเอาเหรอ
ใช่
มารีนจะไปอเมริกาแบบว่าวันไหนวันพุธ
จริงเหรอ
วันวันพุธนี้ค่ะ
อ๋อเพราะวันนี้ที่ถ่ายเพราะว่าพรุ่งนี้ไปอเมริกาถูกป่ะ
ใช่
ใช่เดี๋ยวมารีนจะ
เมืองอะไรอะมารีน
ไปนิวยอร์ก
ไปกับคุณพ่อคุณแม่เหรอ
ไปกับคุณแม่คนเดียวค่ะ
โอ
ไปดูที่เรียนเหรอ้
ไปไป summer school ค่ะ
Oh my god
คืออะไร
Yes
Vogue อันที่มันเป็น
โวคืออะไรหนังสือโวกันเหรอ
magazine ไงคะ
magazine วิทยาใช่
ใช
เอาเหรอ
วิทยาศาสตร์
่
โอ้ไฮโซเนี่ยมารีนไม่ธรรมดาว่ะ
Oh my god
โอ้มารีนเป็นเรื่องแล้ว
No ไม่ใช่
นะครับแล้วไม่เราอยากรู้เด็กๆรุ่นนี้ส่วนใหญ่ถ้าว่างไม่เรียนหนังสือทำอะไรกัน
ไป
น้อง
หนูอยู่เชียงใหม่หนูไม่แน่ใจว่าเหมือนกรุงเทพหรือเปล่า
แล้วทำไมอยู่ดีๆจากอยู่กรุงเทพถึงย้ายไปอยู่เชียงใหม่เป็นน้องไอพี่ลืมคุณพ่อย้ายอะ
ไม่ใช่ใช่พ่อยายใช่ค่ะ
ไปทำงานใช่ปะ แล้วเราชอบที่ไหนมากกว่าเชียงใหม่ตอนนี้ยัง work ไหมสนุกไหม
work หนูรู้สึกว่ามันพัฒนาขึ้นเยอะมาก
ดีป่ะเชียงใหม่ดีฮะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ากรุงเทพคือรถมันติดมากใช้เวลาแบบว่าเป็นชั่วโมง
อ๋อแสดงว่าจะเข้ากรุงเทพมาก็ต่อเมื่อปิดเทอมป่ะ
ใช่ค่ะใช่หนูมาทุกปิดเทอมเลยใช่
ใช่ไหม อ่าปิดเทอมแล้วได้เจอญาติพี่น้องบ้างไหม
เจอตลอดค่ะหนูเข้าหนูเข้าไปเอิมไหว้ทุกรอบ
เอาตลอดใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อาหมูยังอยู่ป่ะ
อยู่ค่ะอยู่กับเอิมชุยใช่
อาฉุย ฉุยเป็นไงบ้างตอนนี้นอนนิ่งๆ
นอนนิ่งๆนอนนิ่ง
โทษทีนะคุยเรื่องครอบครัวกัน
นอนนิ่ง
เพราะเดี๋ยวแนะนำก่อนฉุยก็คือเป็นน้องของพ่อพี่
โอเค
อ่าพ่อพี่ชื่อแต๊ก
ๆอืม
มีพี่สาวชื่อป้าต่อป้าต่อเป็นแม่ของพ่อน้องอาย
ใช่แล้ว
อ่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ใช
ตั้งแต่เด็กหนูล่ะมารีนทำอะไรบ้างปกติ
่
live TikTok ไหม
หนูเหรอคะ
บ่อยไหมไม่
โอ
ไลฟ์ไม่บ่อยขนาดไอไอไลฟ์ทุกวันเลยค่ะ
้ หนูไลฟ์แทบทุกวันหนูพยายามไลฟ์บ่อย
สนุกเนี่ย
ไอแบบพี
ๆไลฟ์ไปตอกใช่
เคกับป๊อปปี้
เพลินเนี่ย
ป๊อปปี้ป๊อปปี้ชอบชวน พี เค ค่ะ
เพราะพี่อยากคุยกับพี่ป๊อปเออพี่นิกกี้มากแบบอยากคุย
ลงไปบอก
อ๋อเหรอ
มากๆ
ได้ FaceTime ได้เลยสบาย
Should we call her? ป๊อปปี้ไป
ป๊อปปี้
ฮัลโหลป๊อปปี้
พูดเสียงดังๆดิ
ป๊อปปี้ ยู พี
อุ้ยค่ะ
ยู พี เค again today
ไม่ไม่ไม่ได้พี่นิกกี้อุ้ยพี่นิกกี้ can I come see you on the eighteenth ได้ไหมคะ
eighteen เหรอพี่ไม่แน่ใจอะพี่เดี๋ยวพี่ดูวันก่อน eighteen มันอะไร
เช็คตารางงานก่อน
ถ้าเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวหนูแบบทัก confirm กับพี่อีกที Can I do podcast with you?
What content อะ <laughs> คอนเทนต์อะไรจ๊ะคอนเทนต์อะไรจ๊ะป๊อปปี้
อะไรก็ได้พี่หนูพูดได้ทุกอย่างหนูพูดได้ทุกเรื่องเลย
เหรอ ช่องใครช่องพี่อย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะช่องพี่นั่นแหละ I wanna be on your podcast.
เห รอ
It's so it's so cool.
<laughs> โอ้ thank you
Uh, For you, I'm always free.
<laughs> โอเค thank you I will tell you ป๊อปปี้
Anything for
โอเค
Okay.
anything for him.
Thank you so much.
โอเค welcome I'm welcome
ป๊อปปี้บอกรักพี่นิกกี้
<laughs> พูดเก่งนะป๊อปปี้นะ
พี่บอกว่ารักพี่นิกกี้มากๆค่ะ
สุดๆค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ พยายามไม่บอก FC ว่าพยายามอยู่กับหลานๆเยอะๆเราจะได้ไม่แก่
มาก
ไม่ได้เพราะเดี๋ยวแก่ไง
ไม่แก่พี่นิกกี้ไม่แก่เลยผ่านมารีนมารีนเจอครั้ง
ถูกปะล่ะ เอาเหรอ
ไม่แก่เลย
แรกอะ
พี่แก่ยังมาริน
ไม่แก่เลยหนูจำได้ด้วยว่าประโยคแรกหนูพูดนิกกี้คืออะไร
ถือว่าเป็น พูดว่า
หนูบอกหนูบอกพี่หนูบอกพี่ข้างว่ามันก็หล่อมาก
จริงป่ะโอ้โห
หล่อมาก
ถือว่าเป็นสามสิบที่หน้าเด็กฮะ
ใช่ค่ะ
เดินเจ๋งมากใช่
หนูไม่รู้ไงตอนแรกหนูไม่รู้ไงคะแล้วหนูก็แบบว่ามองมองแล้วเฮ้ยพี่พี่นิกกี้มาคุยกับลุง
เออ ฮะลุงลุงลุง
คุยกับน้าหนูลุง
พี่เคยคุยกับน้าของหนูเหรอ
ใช่
จริงป่ะที่ไหนอะ
ที่ Rolling Loud ไงแล้วหนูเห็นแล้วแบบหล่อมาก
Rolling Loud
โอ้โหพี่น่าจะเมาแล้วมั้งตอนนั้นนะ
หล่อมาก ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แล้วปีนี้ยังไปไหมโรลลิ่งลาวไปไหม
ปีนี้ไปค่ะ
ไปป่ะปีนี้เออน้องไอยังไม่
ไป พี่นิกกี้ไปไหม
พี่ดูก่อนไม่แน่แต่น้องไอยังไม่เคยเที่ยวนะ
หนูไม่รู้ หนูหนูยังไม่เคยไปแต่หนูอยากไปเหมือนกันใช่
พ่อให้ไปเหรอ
พ่อนั่นน่ะสิพ่อห่วง
พ่อดุไหม
Come with me.
พ่อพ่อห่วงมากพ่อดุมาก
เหรอพี่พี่เติ๊ก ดุป่ะ
ดุดุ
ดุเหรอแม่อะ
ห่วงมากแม่ไม่ขนาดพ่อแต่ก็ห่วงเหมือนกัน
ดีดีไม่ใช่บอกเด็กๆก่อนว่าอย่าเพิ่งเที่ยวรออายุถึงก่อน
ใช่ใช่ใช่
รอยี่สิบเพราะเดี๋ยวนี้เขาแบบเข่งมึงจริงจังมั้ง
ไม่รีบค่ะไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบเออเพราะว่า
ใช่ชิวๆเนอะแต่พี่นิกกี้ไม่เห็นเบื่อเลย
เดี๋ยวยี่สิบเที่ยวยี่ห้าก็เบื่อแล้ว ไม่เพราะว่าพี่เที่ยวเป็นช่วงๆน้องไอ
อ๋อ
อ่ามีช่วงเลิกเที่ยว เลิกเที่ยวสองสามปีแล้วก็เที่ยวแล้วก็เลิกเที่ยวสองสามปีแล้วก็เที่ยว
อ่าโอเค
อืม แต่ช่วงนี้ก็เริ่มรู้สึกเริ่มแก่แล้ว
โอเคไม่แก่
เพราะว่าเพื่อน เหรอ
ไม่แก่
เพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันเขาเลิกเที่ยวแล้วนะ
จริงเหรอ
เออ เพื่อนเพื่อนนะรุ่นเดียวกันนี่คือแบบเตรียมตัวแต่งงานแล้วนะเออ
อ๋อเมื่อไหร่พี่นิกกี้มีคน
ไม่มีรอทีเดียวเลยรอแต่งงานทีเดียว
แป๊บนึง มีคนมีคนฝากมาถามว่ามีมีสาวเก็บไว้ไหมคะ
ใช่มีสาวเก็บไว้ไหมคะ ทำไมขำวะ
มีคนบอกว่าทำไมขำอย่างนั้น
ไม่มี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 
มีแต่คนแบบว่าอยากรู้กันอะไรแบบ
เลี้ยงหลานเลี้ยงหลานเลี้ยงวิดีโออ่าเลี้ยงวิดีโอ
วิดีโออ่าสักคนไม่มีเลยเหรอคะ
มีคุยบ้าง
อ
อ่า
โอ้
่าโอเคโอเคโอเค
มีมีมีคุยแบบมีคุยบ้างแต่ว่าถ้าเกิดแบบกินข้าวเดททุกวันไม่มี
อ่า
อืม
แล้วตอนนี้คือ open ไหมคะหนูเป็น เอ็มซีแทนแล้วตอนนี้ open ไหมคะ
open ไหมคะ open ไหมคะ open ไหมคะ
open open พอไม่ไม่แต่พออายุเริ่มเยอะ <laughs> เริ่มอยากอยู่คนเดียว
โอ
อ้าว้
แรงมากแบบใช้เวลากับตัวเองใช่ไหมคะ
เออมันไม่ค่อยปวดหัวไง
แล้วแบบอนาคตจะมีแบบ
เออ
คนคนนั้นไหมคะ
คนคนไหน
เดี๋ยว หาก่อนพยายามหาอยู่มาลิน
โอ
<laughs> พยายามอยู่พยายามอยู่
้
แต่เด็กๆตอนนี้สิบหกยังพ่อแม่ยังไม่ให้มีแฟนนะ ยังเนาะ ให้ไหมสมัยนี้พ่อแม่ มาลินยูมีหนุ่มคุยไหม
So so ไม่มีค่ะ
มาร
เออ
no one
ีน
รอก่อนนะมาลีนะ
รอก่อนรอ
สิบแปดนะ
รอสิบอะ
แฟนคลับบอกว่าถ้าเป็นน้องพี่นิกกี้ห้ามมีแฟนทั้งคู่เลย
เออรอก่อน
ใช่เขาบอกอยู่
รอก่อนรอก่อนน้องไอใครซ่าสุดไม่รู้นะธรรมดาหลานเจสซี่หรือว่าไอเจสน่าจะเรียบร้อยสุดนะ
พี่เจเรียบร้อยใช่ใช่
ใช่ไหม
พี่เจน่ารัก friendly เรียบร้อย
พี่เจสเรียบร้อยสุด
ใช่
ซ่าสุดก็ธาดา
อะน่าจะอย่างนั้นหรือเปล่า
นะ น้องไอก็กลางๆนะ
หนูหนูได้หนู
กลาง
อ่ากลางๆกลางๆจริงเหรอ
โอเคกับมันก็ได้ ดาแต่ว่าดาเรียนเก่งมาก ได้ใบประกาศตลอด
ดาดานะ
like certificate ใช่ได้ตลอด
โอ้โห
Oh my god
เนี่ยภูมิใจนะครับลาลาเรียนเก่งหมดเราเรียนโง่คนเดียว
ไม่โง่พี่นิกกี้แต่ว่าแบบว่าดังไงแบบ
ฮะ
อย่าดัง famous with
famous ดัง
เหรอ
fame นะคะ
หนูบอก
ความฝันนั้นมันอยากเข้าจุฬานะ
จริงเหรอ
เออ
แล้วเราเป็นยังไง
ไม่จบมหก
โอ้
ไม่แต่ว่า look look how you turn out ไง successful มาก
yeah ใช
เหร่อ
ดูรถที่ขับเลยครับเปลี่ยนตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ดีไม่ดีอย่าเปลี่ยนเลยรถมันมีแต่รถไม่ดีหรอกแต่สามห้าจริงๆอยากไปเรียนกับหลานว่ะหรือไปเรียนจุฬาปีหนึ่งใหม่หรือวะ
ไปเรียนไปเรียนค่ะ
ไปด้วยกันไหมคะไปด้วยกัน
ไปเรียนเลยค่ะ
เออ ดีป่ะ
รอพวกหนู
พี่นิกกี้ fit in ได้พี่นิกกี้ยังดูแบบเด็กอยู่
ใช่ใช่
เหรอ
อะค่ะใช่
ใช่
เออสสมัครเรียนใหม่นะ นะ
ไปด้วยกันใช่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 
เออเรียนใหม่ไปเรียนกับหลานด้วยวะ
ไปเรียนกับไอนะ
แก่เท่าครูละครูไหว้แล้วมั้งตอนนี้
no oh no
อาจารย์ไหว้แล้วมั้ง อ่ะ
ไม่เขาดูไม่ออกหรอกพี่นิกกี้
เหรอ
ใช่พี่นิกกี้แบบดูเด็ก
มารีนะถ้า
หน้าเด็กหน้าเด็ก
มาก
ไม่บอกคิดว่าพี่อายุเท่าไหร่
หน้าเด็ก
like ยี่สิบยี่สิบสอง
จริงปะเนี่ย
ไม่หนูรู้สึกถ้ากว่าหนูพูดจริงๆหนูเลยยี่สิบกว่า
ใช่
เหรอ
ใช่แบบ
อย่าหน้าเด็กมากอะ
ยี่สิบต้นต้น
ยังไม่แก่มากฮะ
ใช่
ไม่เราอยากรู้ว่าอยากรู้ว่าเด็กสมัยเนี้ยดาราเขาชอบแบบใครเหมือนยุคพี่อ่ะมาพี่มาริโออ่าถ้า
hashtag
อ๋
ยุคพี่ชอบนะ
โอ
อ
พี่มาริโอพี่ณเดชน์อ่า
้
ในไทยเหรอคะ
พี่หมาก
ในไทยเหรอคะ
ในไทยยุคเนี้ย เด็กๆเขาแบบกรี๊ดใครกันวงบัสเหรอ
Oh, do you know do you know them?
ใช่ป่ะ
I don't
Like because of you I shine ที่มันเป็นแบบว่า
ดังมาก Because of You I Shine อะ
ใช่น้องน้องหนูอายุสิบสองชอบมาก
เหรอ
ใช่
ใช่แบบพวกวัยรุ่นหนูรู้สึกว่าเขาจะแบบกรี๊ดเป็นพวก T-pop กัน
ใช่กรี๊ดมาก ก็เลยอยากรู้ว่าน้องๆเด็กรุ่นนี้ชอบใครกัน
yeah
อันชอบใคร
ใช่
แบบน้องไอชอบใครดารา
โอ้โหหนูไม่ค่อยตามดาราไทยเท่าไหร่
ยุคนี้
หนูก็ไม่ต่าง
แล้วถ้าเอาเหรอแล้วถ้าดาราต่างประเทศอะ
อ่า
no no หนูรู้คำตอบ
ใคร
Nickynachat
no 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 ไม่เอา หลานชอบแกล้งเขาไม่เอา
แต่ว่าเพื่อนหนูเพื่อนหนูรู้จักพี่นิกกี้เยอะมากทุกคนแบบว่า ดี เอ็ม หนูมาเต็มไปหมด
ใช่
เหรอ
you เป็นหลานพี่นิกกี้เหรอ Oh my god I watch him มานาน
ตอนที่ทุกคน
จริงป่ะ
มากใช่
รู้ใช่
เด็กสิบหกนะ
เยอะมาก ใช่เยอะ
ใช่ค่ะ
เหรอ
มากใช่
แล้วเขาดูจากที่ไหนอะหกฉากครับจานเหรอ
ดูด้วยแล้วก็น่าจะดูเอมเขาเรียกอะไรนะคะเขาบอกว่าจะดูคลิปกับอันที่ต่อยกับใครนะตะวันฉายหรือเปล่าใช่ใช่ใช่บอกว่ามีคลิปนั้นดูเยอะแบบตามมาจากคลิปนั้น
อ๋อตะวันฉาย อ๋อเออ
มีคนแบบว่าแค่ทักเพื่อนหนูอะค่ะที่ทักมาเฉยๆเพราะทักว่าแบบว่าเฮ้ย you เป็นหลานนิกกี้ใช่ไหมแบบว่าเฮ้ยสวัสดีอะไรแบบนี้แค่นี้ก็มีใช่
เหรอ ผู้ชายเหรอ
ใช่
Hello hello friend ออกมาถึงแล้วน้องอายเคยกินฟานปลาก่อนไหม
เออหนูเคยกินที่กรุงเทพรอบนึงแล้วก็ที่เชียงใหม่อยู่หลายรอบอยู่
อ๋อกรุงเทพก็คือสาขาตีปะ
ใช่ค่ะใช่ใช่แต่ว่าแบบตอนนั้นคิวเยอะมากเลยหนูมากินตอนเช้า
เออเดี๋ยวนี้เมื่อกี้พี่โทรมาเมื่อกี้เขาบอกว่าว่างละแต่ร้านอาหารเวียดนามก็อร่อยนะชื่อ
Damn
ใช่อร่อย
อันคอมอันเนี้ยอะไรปะ
หนูชอบกินอันนี้มากเลยโยเกิร์ตโยเกิร์ตที่มันกรีกโยเกิร์ตอร่อยมาก
เออ โยโยเกิร์ตก็อร่อยโอเค
I this is for you.
อาจจะพาหลานๆนะครับไปกินก่อนแต่ว่าน้องอายอยากไลฟ์
Wait, oh yeah
TikTok ได้นะสบาย
ใช่ค่ะแล้วก็
ชิล
หนูไปจากจีนใช่ไหมคะหนูซื้ออันนี้มาฝากพี่นิกกี้ใช่เป็นหนูไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเหมือนมันเป็นแบบว่าเซตของฝาก
เหรอซื้ออะไรมาให้อ่ะ อ่ะโอเค
อันนี้หนูให้
ซื้ออะไรมาให้ครับดูสิ
อ่ะดูก่อน
Review review
ดูสิโอ้โหโอ้โห
ดูก่อน
หอ
คืออะไรเนี่ย
หนูไม่แน่ใจเหมือนกันมันแบบว่ามาจากมาเก๊าอะค่ะ
โปรตุเกสสไตล์อ่าโอเค
ใช่เผื่อกินใช่เผื่อกินเล่น
นี่โอ้ นี่กินกับกาแฟใช่ป่ะ
ใช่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 กินได้ใช่เป็นเค้กด้วย
โอ้น่ากินมากอันนี้ โอ้โอเคจ้า thank you จ้า
ได้ค่ะ
นี่มาซื้อมาฝากนะครับนี่นะครับพาหลานมากินนะครับเอสั่งให้นี่ไปสั่งสปาเกตตี้ไปฮะสปาเกตตี้แล้วก็อะไรนะ
สั่งอันที่เป็น honey berry ใช่
Yogurt ball
ว่า
แล้วก็อันที่มันเป็น
ที่เป็น toast ปะ
toast แล้วก็มีไข่กับเบคอน
เบคอน
อ่าโอเคให้หลานไลฟ์ TikTok ก่อนนะครับไปติดตามได้นะครับ TikTok ชื่ออะไรบ้างครับ TikTok ครับ
A I N E underscore อืมหนึ่งแปดค่ะ
อ่าโอเค TikTok นะครับ
M A R I N E ค่ะ A Y U L
กินเลยน้องกินเลยน้องไอเปิดเลยกินเลย
เอาค่ะ
กินเลยจ้ากินเลยมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี นะครับส่งหลานขึ้นรถกลับบ้านมาแล้วนะครับเมื่อกี้พาหลานอายุสิบหกนะครับมากินข้าวเลยนะครับเดี๋ยวจะไปเจอหลานรักนะครับอีกหนึ่งคนนะครับอีกคนหนึ่งประมาณสองเดือน <laughs> เดี๋ยวไปหาวีเดียวหน่อยวันนี้เป็นวันเจอหลานนะครับโอ้โหรถโคตรติด เอฟ ซี รถติดจัด ผิดทางไอ้กู โอ้โหเพิ่งรู้ขับรถในกทม เป็นวันที่ตะเวนหาหลานนะครับเมื่อกี้ลืมถ่ายคิวปิดนะครับมัวแต่ถ่าย TikTok กับน้องไอซึ่งเมาส์ใช่ไหมว่าตอนนี้หลานกูทุกคนบอกว่ากูห้ามเลิกเที่ยวนะ
ฮะ
ต้องรอจนกว่าหลานโตแล้วก็พาหลานเที่ยว
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวแก๊งแก๊ง
ไม่แต่แต่คุณคุณยังดูวัยรุ่นอยู่นะ
วัยรุ่นอยู่โอ้โหกูให้เรียกพี่ทุกคน
คุณยังวัยรุ่นมากเลยนะ
ทุกคนเรียกกูพี่หมดนะ
ทำยังไงถึงได้ผอมขนาดนี้วะ
กูออกกำลังกาย
เหรอ
อ้าว โอ้โห ดูกล้ามกูสิฟิตเนสไอ้เมาส์
น้ำหนักเท่าไหร่
ไม่ได้ช่างกูออกกำลังกายหนัก
ผอมมากเลยนะ
กูออกกำลังกายหนักนะ
เหรอ
เออกูถอดเสื้อแบบ
โอ้เหรอ
กล้ามเลยอะแต่ว่าแวะมาหานะครับเมื่อกี้หาหลานมาแล้วครับแวะมาหานี่เขาเรียกว่าหลานรักหรือจะเป็นลูก
เฮ
มาแล้
ลูก้สาวลูกสาวสวัส่ดีค่ะ
วนี วีเดลอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เออเกือบสามเดือนแล้ว
โหโตนะ
สองเดือนเกือบสามเดือนแล้วค่ะ
หอมได้ยังไงหรือยัง
หอมหอมหัวได้
อ่ะไปนะครับเล่นกับวีเดลก่อนนะครับ
ครับ
รถตู้มามึงซื้อมามึงได้ใช้ มั่งปะวะ
ใช้แต่ว่าใช้น้อยยังยังไม่ถึงหมื่นโลเลย
ซื้อนาฬิกากูมานะ
ผมไม่มีตังค์
นี่แล้วหนูล่ะ
ก็เก็บเก็บไว้ให้หนูไงคะ
หนูมีเงินเป็นแสนแล้วนะเนี่ยหนูอะ
ไม่ต้องขายแล้วค่ะนาฬิกานะเก็บไว้ให้หนู
หนูมีเงิน หนูมีเงินเป็นแสนนะรู้ป่ะ
อืม
หนูมีเงินเป็นแสนนะสองเดือนอะ
มีเป็นล้านแล้ว
จริงเหรอ
เออโอ้แค่แค่ทองเขาให้กันก็ไม่รู้กี่บาทแล้ว
ใครให้ เหรอ
เออเนี่ย
สองเดือนเนี่ยนะหนูมีเป็นล้านแล้วเหรอ
คนสวยมีทองเยอะกว่ามึงน่ะมึงมีทองเปล่า
เอา
ฮะ
เอาดูปากมัน
มีทองเปล่า
เอา
นี่เขามีทองหลายบาทนะ
ก็
เยอะเลยนะ
คือกูแต่งงานมึงโดนเท่าไหร่
<laughs> จัดการให้จัดให้
เอาน้องคนไหนอยากแบ่งปันคนละแสนไหมครับ
ถ้าถ้า ถ้าคุณนิกกี้แต่งงานก็จะคูณสอง
มีลูกกับคุณสอง
มีลูกก็คูณสองครับ
โอ้โหกูต้องเร่งแล้ววันนี้
แต่คงจะ อีกนาน
ไปเล่นวิดีโอก่อนทำไมเสียงอะไรมาเนี่ยอึกอึกอึก
<laughs> เอ้ย สะอึก
แล้วไม่ไม่กินน้ำอ่ะ
ไม่เขาเป็นอย่างเงี้ย
หนูทำไมหนูอ้วนจังเลยอ่ะ
นี่คุณช่วยแค่
ทำไมอ้วนอ่ะทำไมอ้วนจังเลยอ่ะ
คุณช่วยแค่
หืมทำไมอ้วนจังเลยอ่ะ
อ้วนมากเลยค่ะอ้วนขึ้นไหมคะ
ทำไมอ้วนจังเลย จะ
โตขึ้นเยอะ
จมูกแฟบลงมาเนี่ยตอนเกิดมาจมูกโด่งกว่านี้นะ
โตเฮ้ย
แก้ม
โอ
เอา
้
อะไรอ่ะ
ไปว่าเขาไง
เอาเอา
ไปว่าเขาจมูกแฟบอ่ะ หนูกินเยอะค่ะ
กินเยอะปะเนี่ย
หนูน้ำหนักขึ้นค่ะ
กินเก่งอ่ะ ใช่ไหมกินเก่งใช่ไหม น้ำหนักเท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้วเดล
น่าจะหกโลนะ
แล้วแล้วเด็กรุ่นนี้กี่โล
ประมาณนี้แหละมาตรฐานนะคุณหมอบอกมามาตรฐานดี
รอ อ่ะไปเล่นกับเดลก่อนนะครับ อ๋อตอนนี้คือหันซ้ายตลอดเลย
ใช่เขาติดหันซ้ายไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ไม่รู้ว่าแปลกไหมนะ
แต่ไม่มีจมูกแล้วโอ้โหตอนเกิดมันจมูกโด่งอะ
เออ
ตอนนี้ไม่มีจมูกแล้วอะแก้มบังหมดนะพ่อนะ
<laughs> อ้วนอ้วนอ้วน ตาตาเหลือแค่ชั้นเดียวเลยเห็นปะ
เออ
ตาแค่นี้
ทำไมอ้วนจังเลยอะ โหดูดิ
อืมดูดูขาดูขา
ดูดิทำไมตอนเกิดมันหน้าฝรั่งตอนนี้
ดูขาดูขา
หมวยแล้วอะ
เป็นหมวยแล้ว
ตอนเกิดมันยังหน้าฝรั่งนะยังจมูกโด่งนะ
ปอยเป็น
ตอนนี้ไม่มีจมูกแล้วอะ แก้มบังแก้มบัง
ไม่จริงๆบ้านปอยเป็นคนจีนนะ
อ๋อเหรอ
คนจีนเลยป้า
อ๋อเออใช่
ป้านี่คือจีนแท้ ก็มีใช่เป็นลูกครึ่งจีนนะคะ
หนูลูกครึ่งเหรอคะเนี่ย ถือกล้องถือกล้องวิดีโอถือกล้องเหรอ
อืม
เดี๋ยวถือกล้องไหมวิดีโอ โอ้โหเมามึงให้กูกินของเหลือด้วย
ไม่ได้เหลือแบ่งแบ่ง
ขนาดไอ้ไอ้ไม่เป็นไรกูก็เอาของเหลือจากร้านมาให้มึงเหมือนกัน
อุ้ยน่าอร่อยนะ
อร่อยดิร้านดังนะ
อุ้ย
นี่หมูเด้งหมูเด้งนี่หมูเด้ง
อะไรอ่ะ อ๋อหมูเด้ หมูเลย
นี่หมูเด้งมองมองอะไรมองอะไรเดวมองอะไร
ไอ้คนเจียค่ะ
มองอะไรมองอะไร
อยากกินแล้วค่ะ
มองอะไรอ่ะมองอะไรอ่ะดูหอมหอม อืมมองอะไรอ่ะ มองอะไรอ่ะมองอะไรอ่ะมองอะไรอ่ะทำหน้าแบบอยากรู้อ่ะทำไมอ่ะ
หอมหัวได้แล้วค่ะหอมหัวหนูนะค่ะหอมหัวหนูหน่อย
อืมดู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 
อื
อื
มหอมทั้งวันอะหอมมันอะอื
ม อื
มมันสวย
มไม่เจอนานหน้าหมวยนะ
หมวยไปแล้ว
เออหน้าหมวยไปแล้ว
แต่แม่ก็บอกว่าตอนเมาส์เด็กๆก็ไม่มีชั้นตานะ
มองไม่มีชั้นตา
เหรอ
เออก็หน้าหน้าหมวยอย่างนี้แหละ
โอ้ยจมูกไม่มีแล้วอะ ตอนเกิดมันจมูกโด่งมากเลยอะ
เมื่อกี้อะเมื่อกี้ข้างข้างหน้าบ้านอ่ะนินิกกี้บอกว่าจมูกบี้อ่ะ
ไม่มีจมูกแล้วตอนเนี้ย ร้องไห้
ร้องนะ
จมูกบี้อะ
เออเถียงนะเถียงนะเขาเถียงนะ
จมูกบี้ จมูกบี้ไม่มีแล้วจมูกไม่มีแล้วตอนนี้ ไม่มีแล้ว
มีมีมองข้างๆยังมี มองลงแล้วลงแล้ว ร้องเดี๋ยวมันร้องใส่ เออเดี๋ยวมองลงใหญ่แล้ว
ผมใส่เลย
อ่าพูดแล้วพูดแล้วพูดกับลุงแล้ว
เอมครือโอเค
โน่โน่ทำปากแล้ว
อาครือโอเคเคอาครือ หลับแล้ว หลับแล้ว เรียบร้อยโอ้ย กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ FC เรียบร้อยนะครับก็พา หลานสาว น้องอายไปกินข้าวนะครับกับน้องมารินนะครับ ก็วีเดียวนะครับยังไงก็ฝากหลานด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนหลานนะครับโอเค FC เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เจอกันใหม่นะครับกับแชร์โลมา โทษทีตอนกินข้าวตอนนั้นมัวแต่ไลฟ์ TikTok อยู่ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายเลย นะครับฝาก support หลานผมด้วยนะครับ
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ
บ๊ายบาย